ฮิโรชิมาคืออะไรวะ
พี่เกตเอากุญแจบ้าใครพี่
กุญแจบ้านติ่ม
เดี๋ยวนะฮิโรชิมาธนาคารเหรอ
ใช่เหรอ
ฮะมันได้
บอยบอก
พี่คิวสวัสดีพี่
ว่าฮิโรชิ
สวัสดีครับ
ไม่ทันแล้วป่ะพี่
ไม่ทันละ
เฮ้ยมันรู้มากเกินไปเว้ยไอ้เหี้ย
ฮิโรชิไปธนาคาร
มันรู้ได้ไง
ไม่เคยมาเราอยู่ไม่เคยมาพอเรามาบ้านแม่งมา
กูอยู่มาทุกวัน
มาดิ
เออ
ไปดีขึ้นรถ
โอ้โหรู้มาก
ไปดิไปก่อนดิไปก่อนดิ
ไปด้วย
มา
พี่ฮัลโหล
อะไรวะ
ไม่บอสไม่ต้อง
เฮ้ยพี่ไปไหนอ่ะ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งชวน
ไม่
เฮ้ยมันเริ่มไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ก็รู้แล้วไงก็ได้ปะได้ปะ
ไม่ได้ฮิโรชิมันมาแบบทั้งแก๊งอ่ะ
มันมา
ทำไมเราไม่มาเล่นอ่ะ
ไม่ก็ปกติมันไม่มีไง
มันไม่เช็คชื่อแล้วเหรอธนาคาร
เพราะเมื่อกูไม่กูเป็นคนได้ใช้บอกว่าให้ไปเช็คชื่อที่บ้านวันนี้แค่วันเดียววันแรกนะ
timing มัน
มีคุยอ่ะ
timing มันเป๊ะเกินบ้านนี้
เป๊ะจ้า
เขาหลักแหลมมากเขาหลักแหลมมาก
เขาผ่านไปแถวนั้นเขาผ่านไปแถวนั้นบ่อยเปล่าพี่
มันไม่ทัน
มาจริงเหรอ
คือมาทั้งแก๊งเลยเหรอ
ไชุนไม่ได้งัดอ่ะ
airdrop 3 ทุ่มไม่แน่มันอาจมานะพี่
แม่งเรายืนทุกวันแม่งไม่มาพอเรามาบ้านวันเดียวแม่งมาเลย
พวกเนี้ยรู้มากตาไวหูไวจมูกดีเหมือนหมา
พวกเหี้ยเนี่ย
เลย
ไม่กูให้ชุนไปตั้งแต่3 นาทีแล้ว
แชทกับเราปะเนี่ยฮัลโหล
ไม่พี่ผมเห็นเขามาตั้งแต่วียังไม่เริ่มมาทั้งแก๊งอ่ะ
อ๋อทั้งแก๊งเลยอ่ะ
คือมาตั้งแต่ยังไม่ขึ้นไอธนาคารอ่ะนะ
ไม่พี่มาหลังประมาณสัก30 วิสุดท้ายอ่ะ
ฮะ
โอ้มาแบบเอาง่ายๆว่าช็อตรู้แจ้อะ
มันอยู่ดักแชทกับเรา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ฮัลโหลฮิโรชิฮัลโหลฮัลโหลฮิโรชิ
อยู่หน้าธนาคารกันอะมา
ครับคือไงพวกเองมาเล่นธนาคารเหรอ อันนี้ไม่ได้ห้ามนะแต่ปกติไม่เห็นมาเล่นไม่ใช่เหรออันนี้ใครเป็นคนสั่งให้มางัดอะ
พี่ฟ้าเลยครับอยู่กับพี่ฟ้าเลยพี่ฟ้าอยู่ข้างในเลย
โอเค ไม่ออกมาเนี่ย รอมันออกมา
เนี่ยออกมาแล้วน่ะ
ฮัลโหลฟ้า ฟ้า
ว่าไงพี่
เอ้าทำไมวันนี้มาเล่นน่ะ
ทำไมวันนี้มาเล่นไม่รู้ว่าเห็นอยู่กัน 4-5 คนอ่ะมันมีน้องผมดูอยู่ไง
ไม่ปกติพี่อะเล่นอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่ว่าวันเนี้ยพี่ไปคุยธุระมันเลยกลายก็เลยยังไม่เช็คชื่อที่นี่ไปเช็คชื่อที่นู่น คือแบบเจ้างานอะกูแบบเช็คชื่อที่นี่ตลอดอะ2-3 เดือนละ แต่มีวันเนี้ยไม่ได้เช็ค ก็คิดว่าไม่ได้มาก็สรุปคือจะเล่นหรอหรืออะไรพี่ก็เลยงง
ไม่คือแก๊งผมวันนี้ผมนัดให้มันมากันไวไงเพราะว่ามีซ้อมกับพวกพี่ไง มันอยู่กันเยอะไงพี่มันอยู่กัน20 กว่าคนเลย
ก็
ตอนแรกอะกลับมาเล่นอยู่แล้ว
กลับมาเล่นธนาคารเข้ามา30 วินะ
ไม่มันคือมันห้อยอยู่ข้างนอกพี่ผมรวมคนกันอยู่
มาเล่นใช่ไหมสรุปก็คือมาเล่นเนาะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ได้มาไงก็อยากเล่นเหมือนกันถ้าจะเล่นอ่ะพี่จริงๆเอาตรงป่ะคือบางทีอ่ะก็รู้อยู่ว่า มันพลาดที่พี่ไม่มาเช็คชื่อไว้แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ พอพี่ไม่มาไม่เห็นหรือนิดนึงอะไรเงี้ยมึงก็เอาอ่ะมันยิ่งทำให้แบบ
เคมอ่ะ
ไม่ชอบหน้ากันมากขึ้นมากขึ้นอ่ะฟ้าเข้าใจปะ
เอาง่ายๆว่าเคมอ่ะ
เข้าใจอยู่พี่เข้าใจ
มันแบบแค่นี้มันก็พอแล้วพี่ไม่อยากให้แบบ จะต้องเกลียดขนาดนั้นหรอแล้ววันใดวันหนึ่งเวลาตีกันจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามเหตุผลหรอกว่ามันเตียนเพราะอะไรจริงป่ะล่ะ มันเอาตรงนะมันไม่มีแก๊งไหนเลยว่ามันมีแค่ฮิโรชิแก๊งเดียวเลยนะไม่ว่าจะเป็น airdrop ทุกแก๊งไม่มีใครมายุ่งเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ผิดกฎแต่ว่ามันอ่ะใช้จำนวนคนที่มันเยอะกว่าก็จริงถูกต้องแต่ อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าทำแบบนั้นจริงๆอ่ะถ้าเป็นฟ้าก็ไม่พอใจอย่างที่พี่พูดอ่ะมันก็เหมือนกันไงแต่อันเนี้ยถามว่างัดไปก็งัดไปเลยไม่ได้ว่าอะไร ได้รู้ว่ามาเล่นแค่นั้นเอง นั่นแหละอย่างที่บอกมันไม่ผิดกฎหรอกมันแต่มันทำให้น้องๆมองว่า มันยิ่งไม่ชอบหน้าขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะเข้าใจปะ
แต่มันผิดใจอ่ะพี่เอาง่ายๆเลย
ฟ้าเข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจพี่เข้าใจ
แต่รู้อยู่อ่ะกูจะงัดเป็นเที่ยอะไรมันไม่ผิดกฎอยู่แล้วอ่ะมึงไม่อยู่เองอ่ะเข้าใจนั้นพี่ก็รู้ไงแต่ถ้าอย่างฟ้ามาเล่นเรื่อยๆแต่ว่าพี่แบบ ไม่มา ฟ้าแบบเอ้ยแม่งไม่มาแล้วแต่กูแวบไปเอาดีกว่า ฟ้าก็ไม่พอใจเหมือนกัน ก็นั่นแหละ ไม่ได้ว่าอะไรก็งัดไปเลยแต่ว่า พี่ได้รู้ไว้ว่าพวกเองเล่น
พี่เกตงั้นพรุ่งนี้เราต้องเซ็ตของมาเล่นใช่ไหมเพราะพรุ่งนี้ฮิโรชิเขาน่าจะมาเล่นด้วย
ก็น่าจะใช่อยู่แล้วแหละนั่นแหละนั่นก็ตามนั้นแหละฟ้า
โอเคครับพี่
ครับครับ
เอ้ยพรุ่งนี้มาเล่นด้วยนะไอ้ข้าว
สวย
มึงเนี่ยนะชอบไม่มานะมึงเนี่ย
วันนี้กูว่าจะสั่งไก่แก้ว
ขึ้นได้ปะ
ไปออกใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกเราพลาดที่เราเองแค่นั้นเองเราก็ไม่
ก็ไม่คิดไง
คิด
เพราะปกติก็ไม่เห็นจะมา มันจะดูเราทุกวันเลย
ตาจมูกไวพี่ ยิ่งกว่าโกลเด้นอะ ฉลาดจัด
ไอ้เหี้ยแค่วันเดียวเอง
เราไม่ได้ไปที่บ้านบ่อยด้วยเนาะเพิ่งครั้งแรกเองอ่ะแม่งมาแบบพอดีจัด
จะเข้าบ้านเลยเหรอ
พี่โตเกียวนี่กลับไปเช็คชื่อที่บ้านใช่ไหมครับ
ยังไม่เช็คชื่อเลย
ไม่ต้องเช็คแล้วลมไม่ดีเฮีย
เจนที่พี่ชาย
อย่ารอเรียกชิปเอกมาเลยดีกว่าปะคุยกับแม่งต่อ
สวยนะทิเป้สวยนะโดนนะ
นี่ไงเรียกมาเลยพี่กิว
แก๊งนี่มันแหลมจริงๆไงเนาะ
จริงปะมัน
แหลมตลอด
ไอ้มันไอ้จินมึงฮิโรชิทำไมมึงไม่คุมฮิโรชิดีวะ
ไม่มัน dark chat เว้ยผมว่าจริงๆมัน dark chat บอกแน่นอนเลย
ด้วย
จริงนะมันพูด
ฟ้าไม่วิ่งมาสนับมาต่อยกูอยู่นะ
ว่าแล้วทำไมรู้ไอ้จินดักแชทให้เขา
ให้มันไปละกันวันนี้
เอา
แล้ววันนี้ผมว่าเงินแดงออกล้านหนึ่งด้วย
รบกวนมาบ้านได้ไหมครับของแก๊งอ่ะ ต้องเลื่อนไปอ่ะมันจะมีสีดำแบบไม่มีลาย
ทุกรอบเลยนะ
ฮิโรชิบอกหวานเจี๊ยบเงินแดงล้านหนึ่ง
ก็จะอยู่ไอ้จินก็จะดักแชทไปหาฮิโรชิฝั่ง
ไม่เขาบอกเขาแล้วว่าเขาบอกแล้วว่าเขารออยู่ข้างนอกอ่ะ30 วิ
พี่เกตเรียกมาแล้วนะพี่
โอ้ยเราขับกลับทางแลนแดงไม่เห็นสักคันไอ้เหี้ย
เป็นไปได้ไงวะ
30 วิ30 วิอีกแล้วเหรอ
จินออกตัวแทนละจิน
ไอจีมีอาการเหรอ
ไอจินมันตลอดมันเป็นสายไว้พี่เอาจริงๆนะ
แล้วใครยังบ้างไม่พอวะมาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลั่นฮะ
เอาบัตรออกแกงไปลั่นไหมล่ะจินเผื่อได้ลั่นฮิโรชิ
อันนั้นไม่ลั่นพี่อันนั้นไม่ลั่น
ฮัลโหลใครอุ้มศพผู้หญิงไปปะอยู่ตรงขอบมุมอ่ะมีใครเอาไปปะ